สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับพี่ลักกี้อีกแล้วนะคะ <laughs> วันนี้พี่ลักกี้ไม่ได้มาแกล้งใครนะคะ ทุกคนแต่วันนี้พี่ลักกี้จะมาสุ่มกิจกรรมใหม่นะคะ ที่เข้ามาแล้วนะคะ ในเซิร์ฟของเรานั่นเองเลยนะคะก็เป็นกิจกรรมนี่เลยนะคะ ทุกคนเป็นกิจกรรมตาไฟนี่เลยนะคะนี่คือมีหลายคนนะคะที่บอกว่ามันออกง่ายมากทุกคนบางคนก็หมดแค่500เพชรเองอะสำหรับพี่ลักกี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะได้500เพชรเหมือนคนอื่นหรือเปล่านะคะ มีหลายคนมากเลยอะทุกคนที่บอกว่าออกง่ายอะตาไฟตัวนี้เลยนะคะ คือพี่ลักกี้อยากได้ทุกคนส่วนอีกอันนะคะ มันสามารถแลกได้นะคะ ทุกคนนี่70โพเทนเองนะคะ แต่ว่าพี่ลักกี้ไม่อยากได้อะพี่ลักกี้อยากได้ตัวนี้ ตอนนี้พี่ลักกี้ก็มีงบอยู่ 90,000 นะคะ ทุกคนเดี๋ยวพี่ลักกี้จะให้งบตัวนี้สัก1,000 เดียวก็พอมั้งเนาะคนอื่นยังออกง่ายๆลักกี้ก็ออกง่ายเหมือนกันแหละ โอเคนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราเริ่มการสุ่มเลยนะคะเริ่มต้นอยู่ที่ 25 เพชรนั่นเองเลยนะคะ เดี๋ยวเราซื้อไปสักประมาณ เอาสัก 40 กล่องนะคะ งบ 900 นะคะ ทุกคนโอเคนะคะนะกดไปเลยนะคะแล้วก็เปิดเลยนะคะจะออกไหมอุ้ยสุดยอดไปเลยคืออะไรคะทุกคนอ้าว เฮ้ยทุกคนมันออกง่ายจริงด้วยทุกคนเฮ้ยไม่น่าเลยอ่ะ <laughs> ครั้งเดียวจบเลยรู้เรื่องนะคะ ทุกคน 40 กล่องนะคะอุ้ยสุดยอดอะไรอีกอ่ะอุ้ยหน้ากากก็ออกด้วยเนี่ยโอ้โหคุ้มมากทำการสวมใส่เลยนะคะ ทุกคนหน้าตาไฟนะคะ ออกแล้วทุกคนหมดไปแค่900เพชรเองนะคะ ทุกคนถือว่าไม่เกินนะอุ้ยออกง่ายอะตอนแรกพี่ลักกี้คิดว่ามันจะหมดเยอะนะคะ เพราะว่ามันไม่มีอันแรกไงกิจกรรมตัวนี้ถือว่าไม่เกลือเท่าไหร่นะคะโอเคนะไหนๆก็หมดไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวพี่ลักกี้จะมาสุ่มปืนด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ คือปืนตัวนี้นะคะ ทุกคนนี่ M1014 นะปืน up level นะคะเลเวล8ด้วยนะซีซั่นนี้เลเวล7ยังไม่ถึงไหนและเลเวล8มาแล้วโอ้โหไม่ธรรมดาโอเคนะคะ เดี๋ยวเราลองสุ่มเอาปืนนี้อีกนะคะ ทุกคนเพราะว่าพี่ลักกี้ก็ยังไม่มีนะคะ skin ปืนตัวนี้สุ่ม 10 ครั้งเริ่มต้นอยู่ที่150นะคะ ทุกคนโอเคนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มการสุ่มเลยนะคะ ไม่รู้ว่าตัวนี้จะหมดงบเท่าไหร่นะคะ จะออกง่ายหรือเปล่านะคะ บางทีอาจจะได้กินเกลือก็ได้นะคะ ทุกคน <laughs> โอเคนั้นสุ่มกันเลยนะคะไม่ต้องแสดงค่ะป้ายเฮ้ยจะได้ไหมน่าเอ้ยออกอะไรอ่ะโอ้โหออกกล่องอะไรไม่รู้อ่ะออกแต่กล่องทุกคนได้โคเทนมาแล้วนะคะทุกคนได้แต่กล่องไอเนี้ยกล่องอันนี้คือกล่องอะไรก็ไม่รู้ว่าออกมาทำไมเนี่ยฉันไม่อยากได้เธอเลยโอเคนะคะทำการสุ่มกันต่อเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็หมดไป150แล้วนะคะไปไม่ออกอ่ะทุกคนดูดิเฮ้ยออกโคเทนอีกแล้วนะคะโอ้ยทำไมมันออกแบบนี้ทำไมไม่ออกลูกซองอ่ะโอ้โหนะฮะไป กดต่อได้เรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนถ้าเราแบบสุ่มไม่ได้เราก็สามารถแลกได้นะคะ ทุกคน100โคเทนเองนะคะ ก็ตอนนี้เรามีอยู่15โคเทนไงโอเคนะก็กดไปเลยนะคะ ทุกคนลีลานะคะ กดย้ำๆไปเลยนะได้อะไรก็เอานะคะนี่หมดไปกี่เพชรไม่รู้นะคะ แต่ที่เรารู้ย้ำไปเลยนะคะ ก็เราอยากได้อะครับทุกคนโอ้โหนี่คูณ10ก็มานะคะ ทุกคนตอนนี้ครบ100ยังไม่ครบนะคะ ทุกคนไปแล้วก็เอาต่อเลยนะคะโอ้โหยังไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็73นะคะ ไปต่อ ออกไหมนะโอ้โหครั้งนี้ครบ100ชัวร์เอ้ยยังขาดแค่4อันนะคะ4อันก็เอานะก็ไปอีก150ละกันนี่ฮะโอ้โหได้กายมาพอดีนี่ได้ลูกซองแล้วทุกคนทำการแลกเลยนะคะนี่ ถึงเราสุ่มไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่างน้อยเราก็แลกได้นะคะเลเวล1นะคะนี่เลยนะคะทำการสวมใส่เลยสิคะ ตอนนี้เราก็ได้ปืนมาแล้วนะคะ ทุกคนยังเหลือแต่อัพนะคะ ไม่รู้ว่าเราอัพไปนี้จะหมดไปกี่เพชรนะคะ ทุกคนเกลือชัวร์เลยนะคะไม่เคยที่จะไม่มีเกลือหน้าบ้านเนี่ยเค็มไปหมดแล้วบ้านพี่ลักกี้เนี่ยเค็มหมดแล้วกลัวเกลืออุ๊ยกลัวปะ <laughs> ขอโทษด้วยนะคะ พี่ก็พูดเร็วเกินไปมันก็ติดติดขัดขัดๆนะคะ ทุกคนโอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโคเทนนะคะ ว่าเราจะอัพในนี้หรือว่าเราจะไปสุ่มเอานะคะ เราว่าสุ่มเอาดีกว่ามั้งทุกคนมันอาจจะคุ้มกว่าเนาะ เดี๋ยวเราไปสุ่มเอาในกล่องเอานะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ ทุกคนกล่องอัพปืน M1014 นะคะจะไปเอากล่องอื่นนะคะ เดี๋ยวมันจะหลงนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ ดูดีๆนะคะ ใครจะอัพก็ดูดีๆนะคะ ถ้าผิดพลาดไหมไม่รู้ด้วยนะ เริ่มต้นอยู่ที่50เพชรนั่นเองนะคะ ต่อ1กล่องนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มสุ่มเลยนะคะ มาสักประมาณ 99 กล่องนะคะ รวมเป็น 4,350 เพชรนะคะโอ้โหวันนี้เพชรลักกี้นี่ออกรัวๆเลยนะคะ ทุกคนโอเคนะใช้บัตรส่วนลดไปด้วย600นะคะ ไปเปิดเลยนะคะ ว่าจะออกมีอะไรบ้างนะคะโอ้โหได้525โคเทนนะคะ ทุกคนก็ยังไม่พอนะคะนะก็จัดอีกนะคะสัก999นะคะไป ก็ได้เหมือนเดิมนะคะไปเดี๋ยวเราลองไปอัพดูนะคะว่ามันจะได้กี่เลเวลนะคะ ทุกคนไปที่หน้าอัปเกรดนะคะเลเวล1ก็อัพแล้วนะคะ ต่อมาเลเวล2นะคะ ไปแค่30โคเทนนะคะโอ้ทำไมเสียงดังจัง นี่เลยนะคะเลเวล2มาแล้วนะคะ ทุกคนต่อมาก็เลเวล3นะคะไซส์โคเทนไปแค่60โคเทนเองนะคะไป นี่เลยนะคะได้มาแล้วนะคะ ต่อมาก็มีเลเวล4นะคะไซส์คอเทนไปแค่120โคเทนนะคะ ทุกคนป้าย นี่ได้มาแล้วนะคะ ต่อมาก็เป็นเลเวล5นะคะโอ้โหมีเอฟเฟกต์ด้วยนะคะเอฟเฟกต์การสังหารนะคะทุกคนใช้คอเทนไปแค่260โคเทนนะคะป้าย นี่ได้มาแล้วนะคะต่อมาก็จะเป็นทางด้านของเลเวล6นะคะนี่เลยนะคะก็จะได้ skin ปืนมาแล้วนะคะโอ้สวยเลยนะฮะไปใช้คอเทนไป400โคเทนนะคะทุกคนป้าย นี่ได้มาแล้วนะคะโอ้โห ยังเหลือเลเวล7กับเลเวล8นะคะทุกคนเลเวล7เราก็จะได้ท่าทางแล้วนะคะส่วนเลเวล8เราก็จะได้เอฟเฟกต์นัดสุดท้ายนะคะหลังจากที่เราสังหารศัตรูนะคะประมาณนี้นะคะตัวนี้ก็ใช้ไปแค่100โคเทนเองนะคะก็ไม่ได้แค่นะคะทุกคนก็เยอะอยู่นะโอเคนะคะเดี๋ยวเราไปสุ่มเพิ่มสักประมาณ 8,000 เพชรนะคะไปเราออกไปสุ่มเพิ่มนะคะในกล่องโคเทนนะคะทุกคนกล่องอาวุธนี่เลยนะคะโอเคนั้นก็เปิดไปสักประมาณ99เหมือนเดิมนะคะป้ายนี่ได้แค่400เองอะเอ้าทำไมมันได้น้อยจังอะโอเคนะก็เปิดไปอีกสักประมาณ70ละกันนะคะทุกคนไป200นะคะนี่นะคะได้มาแค่399นะคะไปเราไปอัพกันต่อเลยนะคะเราต้องใช้เพชรประหยัดประหยัดด้วยนะทุกคนถ้าใช้เยอะๆไม่ได้นะเดี๋ยวเพชรหมด เลเวล7ก็จะได้ท่าทางนะคะทุกคนสำหรับใครที่อยากได้แค่ท่าทางก็เอาแค่ถึงเลเวล7ก็ได้นะสำหรับคนที่มีงบน้อยนะคะสำหรับพี่ลักกี้ก็น่าจะเอาถึงเลเวล8หรือเปล่านะแค่คิดเฉยๆนะดูก่อนนะคะเริ่มต้นอยู่ที่600โคเทนนะคะป้าย นี่เราก็จะได้ท่าทางมาสวมใส่นะคะทุกคนทำการสวมใส่เรียบร้อยนะคะต่อมาก็จะเป็นทางด้านของเลเวล8นะคะทุกคนใช้งบอยู่700โคเทนนะคะทุกคนซื้อเลยอ่ะทุกคนเราซื้อเพชรในนี้เลยก็ได้นะซื้อโคเทนในนี้เลยก็ได้นะคะทุกคนแค่288โคเทนเองปะซื้อเลยนะคะนี่ ทำการเปิดเลยนะคะเราก็จะได้การสังหารล่าสุดมาเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โหได้มาครบเลยนะคะทุกคนตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล8นะคะใช้งบไปเยอะอยู่นะโถทุกคนวันนี้พี่ลักกี้ก็ใช้งบไปเยอะมากเลยนะคะจากเพชร 90,000 นะคะเหลือเพชร 69,000 เองนะคะทุกคนถือว่าใช้งบไปเยอะอยู่นะเกือบ 20,000 กว่าเพชรเลยนะคะดีแต่ว่าตาไฟออกง่ายมากนะคะทุกคนหมดงบไปแค่900เพชรเองนะคะก็สมที่เขาบอกว่าออกง่ายจริงๆนะคะก็ง่ายจริงอย่างที่สมซื่อนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวพี่ลักกี้มาเล่นให้ดูนะคะว่ามันจะแรงสักแค่ไหนนะคะลูกซองตัวนี้นะคะส่วนวันนี้พี่ลักกี้ก็แค่มาลองสุ่มดูนะคะว่างบเท่าไหร่นะคะทุกคนคืองบก็เยอะนะคะรวมทั้งอัพรวมทั้งสุ่มนะคะแล้วก็ภูมิใจมากเลยนะคะที่ตาไฟออกง่ายมากทุกคน <laughs> ถ้าใครยังไม่ได้นะคะก็สุ่มได้นะคะทุกคนถือว่าไม่เกลือเท่าไหร่นะคะโอเคนะคะเดี๋ยววันนี้พี่ลักกี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะวันนี้ก็บ๊ายบาย